เต็งแล้วมา ฟันกัน
ข้าจะจักกะเจเธอ
สวัสดีค่ะ คุณนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะเจ๊ก็จะมารีวิวนี้แต่ว่าใจ
อันนี้คืออะไรลูก
ตาวอ
ใช่ค่ะดาบ สตาร์วอร์ คุณนกเล็กเห็นเด็กๆเล่นกันนะคะนี่มันแบนๆแบบนี้มันจะเป็นดาบได้ไงนะ
ต้องขย ขยับขยับ
เขย่าอ่ะ คุณนกเล็กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นอะไร มันทำอะไรไง
ก็ ก็ใจรู้ว่ามัน
ทำไงอ่ะ
หนูใจเห็นคนอื่นเขาเล่นมาเขย่าเขย่าอะค่ะ
นี่เหรอ ทำไงคะเขย่าเหรอ ใช่ไหม คุณเล็ก เห็นเด็กๆเขาเล่นคือ เห็นก็ตอนมันแฟบแล้วแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือตอน เออเห็นเห็นเห็นตอนมันแฟบอย่างนี้แล้วก็เห็นอีกทีหนึ่งตอนมันมันเต่งเต่งแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเด็กๆเขาเล่นกันยังไง ต้องบีบป่ะ บีบเหรอ อ๋อบีบถูกใจบีบบีบตรงนี้ แล้วมันจะพอง พองแล้ว นี่ มาแล้วมาแล้วโอ้ยมันเย็นๆนะตรงนี้
ไหนต้อง
โอ้มันเริ่มมีลมแล้วเนี่ย
เออ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พ่อจ๋าตรงนี้มันเริ่มเย็นๆนะ
เออมันเย็นๆน่ะเนี่ย ตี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 ใช่ไหม
มาหนูใจยังไม่ได้
อ๋อต้องตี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 มันหน่อยอ่ะอ่ะอันนี้ด้วยลูกอันนี้ด้วยโอ้แม่ไม่รู้แล้ว
มา
อ๋อยังไง
ปาวอ
ว้าว บีบบีบบีบ ไง เอ้า <laughs> จุดเจ็บมือ
ชัว พ่อจ๋าลองจับดูสิตรงนี้มันจะเย็นๆ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
เออจริงๆด้วย
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จุบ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 
อ้อมใจขอทุบเองหน่อย ทุบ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 
โอ้เต่งเลยว้าว ว้าว เร่ง
เดี๋ยวเพิ่ง
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พ่อใจอันนี้ต้องสู้นะคะ
อ่ะต้องสู้ต้องสู้
ใจอยากเป็นคนสู้ เจ็บมือ
ดาบ สตาร์วอร์ ดมไม่ได้หรอกมันมันอยู่ข้างใน มันอารมณ์ประมาณเดียวกับถุงตดไหมคะเนี่ย เนอะ
อืมพองๆอะไรกี่บาทเนี่ย
ลองพอ ห้าบาท
อืม
อันละห้าบาทค่ะ
ขอลองจิ้มเหมือนสลามค่ะ
ไม่ใช่สลาม
อ๋อตรงนี้มันแข็งแล้วค่ะ
ไหนเดี๋ยวสิมันต้องเต่งๆเลยเหมือนอันนั้นนะลูกเนี่ยอันนี้มันยังเต่งเลยอ่ะ
สตาร์วอร์
นี่ใช่ไหม
สตาร์วอร์
เต็งแล้วมา ฟันกัน โดนแดกแล้ว ฟิงชิงชิงชิง ชิงชิง ดาบสตาร์วอร์ รัช โอ้ว้า
เฮ้ย เขาตายแล้ว
อ้าว
ขาเก็บจักรจี
ชิงชิงอ่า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 สู้กันสู้กันป่า
มาเปลี่ยนดาบข้าไหมล่ะข้าให้ดาบนี้
มา โอเคโอ้อันนี้แข็งอ่ะอุ้ย เชียง
อันนี้จักรจีนะ เอามาข้ามา
โอ้ย โอ้ย
สู้ข้าให้ตายเลย ข้าจะจักรจีเธอ กระดก
โอ้ยพอแล้ว โอเคค่ะ ของเล่นเด็กๆก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะเห็นเด็กนักเรียนซื้อมาเล่นกันนะคะครูนกเล็กก็เลยอยากลองให้น้องถูกใจลองเล่นบ้างนะคะมันห้าบาทเองนะคะก็น่ารักดีสนุกไหมลูก
จักรจีโอ้ย
<laughs> วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
โอ้ย
อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะบ๊ายบายค่ะ
เพราะว่าคานใจรู้แล้วมันต้องทิมแบบนี้หรอ อย่า
ว้าว